โรคที่หลานเป็นน่ะมันต้องใช้เงินมารักษา มันต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะลูก
พี่คะพี่คะมีปาฏิหาริย์ขายไหมคะ พี่หนูป่วยคุณยายบอกว่ามีแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะช่วยพี่หนูได้
หลานยาย ยายสงสารหลานยายจังเลย โรคที่หลานเป็นน่ะมันต้องใช้เงินมารักษา มันต้องรักษาด้วยการผ่าตัดนะลูก ต้องใช้เงินเยอะ ยายก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหน ยายสงสารหลานยายจังเลย คงมีแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นนะลูก ที่จะรักษาหลานยายได้ หลานต้องเข้มแข็ง อดทนนะลูกนะ
ปาฏิหาริย์ช่วยพี่ต้นได้ พี่คะพี่คะมีปาฏิหาริย์ขายไหมคะ
อะไรนะลูก
ปาฏิหาริย์ค่ะ
ปาฏิหาริย์พี่ไม่มีขายหรอกนะ
หนูมีตังค์นะคะ
เออ หนู พี่ไม่มีขายหรอกนะ
พี่หนูป่วยคุณยายบอกว่ามีแค่ปาฏิหาริย์เท่านั้นที่จะช่วยพี่หนูได้
โอ้ ลูก
ไหน หนูมีเงินเท่าไหร่คะ
100ค่ะ
ไหนดูซิโอ้40
โถลูก
50 60 70 80 90 100หุย พอดีเลยค่ะ พอดีที่จะซื้อปาฏิหาริย์เลย หนูพาพี่อะไปหาพี่ชาย ไปหาคุณยายได้ไหมคะ
ค่ะ
มาดูกันว่าปาฏิหาริย์ที่หนูซื้อเนี่ย จะช่วยพี่ชายหนูได้ไหม ไป
เข้มแข็งไว้นะลูกนะ เอาข้าวหอมพาใครมาลูก
คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าคะ พอดีแจงไปเจอน้องข้าวหอมอะค่ะ ที่ร้านขายของชำ แล้วข้าวหอมก็เล่าว่าพี่ชายไม่สบายอะค่ะ แจงเลยแวะมาดูอะค่ะ
ค่ะ
นี่ น้องป่วยมานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะคุณ
แล้วหมอว่ายังไงบ้างคะ
หมอเขาบอกว่า โรคเนี่ย มันต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้นนะคุณ แต่ยายไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ แจงจะแวะมาอีกทีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
คุณยายคะ
เอ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้าคุณที่มากับข้าวหอมเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณเป็นคุณหมอเหรอคะ
ใช่ค่ะ แจงเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาท เคสข้าวกล้องเนี่ย เดี๋ยวแจงดูแลเองนะคะ
โอ้ยคุณหมอ ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
เดี๋ยวคุณยายเตรียมตัวเลยนะคะ รถพยาบาลกำลังมารับค่ะ
โอ้ย หลานยาย หลานยายจะได้รับการรักษาแล้วข้าวหอมพี่ข้าวกล้องจะหายแล้วลูก ไปโรงพยาบาลแล้วลูก จะได้รับการรักษาแล้วลูก ค่อยๆลุกขึ้นนะลูกนะ เอาช่วยกันลูกช่วยกัน ปาฏิหาริย์นี่มันมีจริงๆนะเนี่ย แต่ยายอยากรู้จังเลยอะ ว่าค่าผ่าตัดของหลานยายเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะ
ค่าผ่าตัดทั้งหมดอะ ข้าวหอมเป็นคนจ่ายหมดแล้วค่ะ
ข้าวหอมนี่เหรอคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ ความมานะพยายามทำให้เกิดปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์อาจมาได้ในหลายรูปแบบ หมอ ทนายความ ครู ตำรวจ เพื่อน คนแปลกหน้าและอีกมากมาย แม่น้ำตัดภูเขาได้ ไม่ใช่เพราะความแรงของน้ำ แต่เพราะความสม่ำเสมอของสายน้ำ อย่าสิ้นหวัง จงก้าวเดินไปตามความฝัน วันนี้ คุณเคยเป็นผู้ให้ปาฏิหาริย์ แก่คนรอบข้าง บ้างหรือยัง
กว่าจะได้เงินซื้อปาฏิหาริย์ให้พี่ข้าวกล้อง แคะกระปุกจนหมดเลย